รถเกียร์สปอร์ตเทค ของกับผมเองนะครับ มีเสียงดังแบบนี้นะครับ ครับดังแก๊ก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  ครับ ดังแรงมาก เดี๋ยวผมจะใช้ เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวนี้ไปนะฮะ ดูซิว่ามันจะเงียบไหม เจ็ตนะครับสารหล่อลื่นเคลือบผิวโลหะของเครื่องยนต์ จะลองใส่เข้าไปดูสิครับ มันจะ เงียบไหมนะครับ เราฟังจำเสียงไว้นะครับ เสียงนี้ แล้วพอ ใส่ตัวนี้เข้าไป จะเงียบไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เราเติม สารเคลือบเจ็ตตัวนี้ลงไปในเครื่องยนต์แล้วนะครับ รู้สึกว่าไม่มีเสียงดังนะครับ ก่อนเติม จะมีเสียงดังนะครับก่อนเติมเจ็ตตัวนี้ลงไปนะครับ จะมีเสียงดังแจ๊ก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 ครับมีถ่ายคลิปวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ หลังจากเราเติมนี้ไปแล้ว นี่ครับ ฟังเสียงนะครับ มีไหมครับ มันเงียบมันเงียบมันเงียบนะครับ เสียงเครื่องเดินปกตินะครับ เป็นรถของกระผมเองครับผมทดสอบเองลองเองนะครับ ผมถนอมดีเซลนะครับ ทดสอบรถตัวเองนะครับ หลังจากที่มันดังแจ๊ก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  นะครับ เติมนี้เอาอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ เจ็ต ผลิตภัณฑ์สารเคลือบโลหะผิวโลหะของเครื่องยนต์นะครับ สารเคลือบผิวโลหะของเครื่องยนต์นะครับ เอาอยู่ครับพี่น้องที่มีเสียงดังแจ๊ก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  ตอนนี้ นี่ครับ